กล้องนี้นะคะ ขออนุญาตมองกล้องนี้ก่อนนะคะ กล้องนี้นะคะกล้องนะคะกล้อง
มาราธอนกลายเป็นมาราธอนมาตรฐานสูงสุดของประเทศไทย และมาตรฐานโลกได้สำเร็จครับ โดยการจัดงาน
ไปนะฮะ เร็วมาก ๆ เลยนะครับ
It is so exciting. Your time is coming soon. เวลาของคุณนะ คนสุดท้ายเลยทีเดียวนะคะ Water. Congratulations, Titus Kipchoge from Kenya. Titus, well done with two hours and nine minutes.
Winner.
ชาวรันหน่อยได้ไหมคะ Chilibo Arisha from Kenya. Now
From Thailand!
เอาละสัญชัยนามเกตทำได้อีกแล้วนะสำหรับท่านประธานสำหรับท่านประธานนะ นักกีฬาทีมชาติไทยสอง
ว้าว
สาวเข้าเส้นชัยแล้ว ยินดีด้วยค่ะ
ยอดเยี่ยม
ศักดิ์ยามณีท่านผู้ว่าการการแห่งประเทศไทยคุณสังคมเคารพนะคะและรับมอบถ้วยต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา Now Thailand รูปเดียวหนึ่งก่อนนะคะ สัญชัยนาเค two hours thirty-four minutes forty-three seconds สองชั่วโมงสามสิบสี่นาที ต้องบอกว่าชายคนนี้นะคะไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวังจริงๆ นักกีฬาทีมชาติไทยนะ Thai National Team Leader Team two hours fifty-nine minutes twenty-six seconds สองชั่วโมง
สุดยอดครับเก่งมาก
สุดยอด ปังมากค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เส้นชัยแล้วเส้นชัยแล้วเส้นชัยแล้ว เส้นชัยแล้วมา
เยี่ยม